สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเสกเซโซพาท่านผู้ชมมาเที่ยวตลาดนัด คลองสวนนะ
ตลาดนัดคลองสวนทุกวันพุธตอนเย็นนะครับ ก็มาขายกันที่นี่นะครับ
ร้านลูกชิ้นดังนะครับ ร้านนี้นะครับ ขายไม้ละ5 บาทนะครับ
ขายดีครับ
5 บาททั้งร้านเลยครับ ขายวันหนึ่งเป็นพันๆไม้นะครับ ยำกบขึ้นชื่อก็มีนะครับยำกบอบๆที่เราชอบกินกันนี่แหละครับ กบตัวใหญ่ๆตัวบักเอฟนะครับ เอามายำใส่มะม่วงใส่พริกเผานะครับ ร้านดังนะครับคลองสวนนะครับ บริเวณตลาดก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังของตลาดนะครับท่านผู้ชม
ย่างมา
พาท่านผู้ชมเดินต่อไปนะครับ อันนี้เป็นซอยกลางนะครับ ตรงนี้ ดูมีของกินหลากหลาย ประมาณไหนนะครับ ตลาดนี้ก็จะประมาณของกินก็ว่าได้นะครับ ที่ตรงนี้ เสื้อผ้าก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือด้านหลังครับท่านผู้ชม ตามผมมาครับจะพาไปดูว่ามีของหลากหลายประมาณไหน นี่ก็เป็นอาหารใส่ถุงนะครับเนี่ย ท่าทางน่าจะขายดีขนมาเยอะแยะนะครับ วันนี้คนจะเยอะขนาดไหนลองไปดูทางเข้าเดินตามมา อันนี้เป็น ผักหลากหลายนะครับ คนก็กำลังเริ่มเดินครับตอนนี้เพราะว่า โรงงานกำลังเลิกงานคนก็กำลังมาที่ตลาดนะครับ มีร้านขายไข่นะครับ ปลาย่างตัวเป็นกิโล ไก่ย่าง เอาเดินไปดูกันชัดๆครับท่านว่าตลาด คลองสวนนี้มีของกินหลากหลายขนาดไหนนะครับ ใครชอบกินหลากหลายตามผมมาครับท่านผู้ชม หอยแมงภู่ แถวนี้ก็จะเป็นคนไทยเชื้อสายแบบว่าคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามก็พอมีนะครับ ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นมาเดินตลาด พี่น้องชาวอิสลามก็มาตลาดนี้ พี่น้องพุทธก็มาอยู่รวมกันได้นะครับ ตลาดนี้ แถวนี้น่าจะไม่ห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ ประมาณสัก50กว่ากิโลน่าจะถึง ประมาณกรุงเทพนะครับ โอ้โหขายกันขนาดนี้เลยนะเป็นถุงเป็นถุงขนาดนี้ เอาไข่มาเป็นฟาร์มเลยนะครับคนสู้ชีวิตก็นั่งอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินใกล้จะถึงตลาดทางเข้าตลาดนะครับว่าไปสำรวจว่ารถที่เอา พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อของนั้น จอดเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ตามผมมาครับท่าน ดูร้านปลาเผาร้านนี้โอ้โหตัวบักเอฟนะครับ แต่ละตัวนี่น่าจะเป็นกิโลกิโลขึ้นนะครับ ร้านผลไม้ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ แต่ทางเข้ามีหลายทางนะครับ ตลาดนี้ ทางนี้จะเป็นทางรถวิ่งเข้านะครับ และก็ เพราะว่าตรงตลาดมันติดถนนมันเข้าได้หลายทางนะครับ ด้านหลังก็มีอีกนะครับ แล้วก็มีสะพานเล็กๆเดินเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้เราก็เดินสุดออกมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าตลาดนี้ก็ ไม่ค่อยดึกเท่าไหร่นะครับ คนก็จะหายกันแล้วนะครับ นี่รถ ท่าน ลูกค้ามาซื้อของ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ยาวไปสุดนู่นนะดูร้านไก่ในตำนานนะครับ ร้านนี้น่าจะประมาณนั้นนะครับคู่ขายคู่กับ